อ่า นี่มันบ้านเธอหรือเปล่า ไม่
บ้านเรา
ไม่ ฉันรู้แล้วบ้านของคาเอะบ้านของน้องปลาบู น้องเคยอาศัยอยู่ที่นี่ เธอมารับน้องเลี้ยงใช่ไหม
ไม่ฮะ
เปิดประตูเถอะ
เปิด ปึม เจอตัวอะไรไหม มีอะไรโผล่มาข้างล่างอ่ะ
อุ้ย แดงเดือดมาก
โอ้เธอเธอต้องกระโดดไปปะ
โอ้โหฉันไม่ค่อยชอบอะไรอย่างนี้เลยอะ
อืม
ฉันกลัวความสูง
มัน มัน <laughs> ไม่น่าใช่นะ
เฮ้ยขึ้นไปข้างบนเปล่า
ใช่เหรอ
ไม่ใช่
กระโดดวะ
เธอข้างบนไม่ผิวน้ำอ่ะแล้วอยู่ข้างใต้น้ำเธอ
จะอยู่บนเขาเขาเขาเรียกมา ฉันลองกระโดดได้ปะ
เออ
โอ้ยลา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 ยใช่เธอฉันตกน้ำ
อุ้ยเขาลงไปแล้วนะคะ อ้าย
ฉันชอบจังเลยอ่ะ
อุ้ย
เธอสวยมากเลย
น้ำ อุ้ยเธอว่าปลา
เธอไม่น่าตลกอะเธอ
เธอทำไมอะเธอ
เดี๋ยวจริง
มากมันปกติเธอผู้ชายสิทำไมแค่มา
ทำไมไม่เห็นกับมึงนะเธอ เจ๊นะเธอ
แล้วก็ทำอะไรเนี่ย
เธอมาไว้เลยเราจะไว้คุยดูข้างหลังถูกซ่อนอยู่ จะไปตรงไหนอ่ะ หรือมันอยู่บนนี้ โอ้ยวันนี้
อ้าวนั่นไงเธอ
มันกระโดดแล้วก็ว่ายหากันตั้งนาน
อืม ได้เล่นน้ำไหมได้เล่นน้ำ
Just like last time.
เฮ้ยเธออะไรอ่ะ
เสียงใคร แล้วเพื่อนไปไหนกันหมดอ่ะ
เราต้องไปเปิดวาล์วเธอ
เธอตัวตัวอะไรวะ กล้องวงจรปิดเธอ เราต้องหลบไปตรงนี้เหรอ
หลบตรงไหนอ่ะ
เธอมองข้างบนดิ
อุ้ยจริงด้วยมีมือถ้าแบบแสงเรดาร์
ฉันขึ้นบันไดไม่ได้เธอ เธอขึ้นบันไดไม่ได้
อ้าว
เธอขึ้นบันไดได้
แล้วมันจะต้องหลบยังไงอ่ะ
วิ่งหลบปะ
อ้าวฉันกดในน้ำอ่ะ
ฉันปีนบันไดไม่ได้อะตรงเนี้ยมันฉันขึ้นปิดวาล์วสุดท้ายฉันปีนบันไดไม่ได้
ฉันอยู่ไหนอ่ะ
พยายามขึ้นบันไดตรงเนี้ย
กดรูปวิ่งว่ะ
ไม่ เฮ้ยนี่ไง
คืออะไรมันมันตัวอะไรพยายามปีน ระวังเรดาร์นะ อืม
เฮ้ยเธอ เออทำไมฉันไม่กระโดดลงไปข้างล่าง ไม่ได้เพิ่งมานะ ขึ้นมาถึงวาวแล้วเธอ เออ ตาย
ฉันเปิดแล เอือ น้องซากุระ
ฉันคง ฉันคงไปฉายละเองเอง อะไรอะแยกขยะเหรอ
Color อะไรอะ Color คืออะไร
อะไรอะต้องหาของมันสีตรงกับพวกนี้เหรอ ฉันเจออะไรแดงๆอะ
ใช่ เจอเหมือนกัน
ฉันเจอฉันเจอสีเหลือง
โอ้ ย เธอเข้ามาในแดงๆไปด้วยสิ
ฉันอยู่สีเหลืองอะ เราแยกกันทำไหม
โอ้ my god มีคน มันมีผู้คนอยู่เธอ
ฉันอยู่สีเหลืองอะ
ไปหา
โอเคฉันฉันก็กลัวเหมือนกันนะ
มันมีคนเธอเธอเข้าใจฉันยัง
เข้าใจแล้ว
ของเธอมีคนปะ
มี
ของเธอหน้าอกของฉันอีกอะ
จริงเหรอ
<laughs> ของฉันมันดูกว้างกว่าของเธอมันดูแบบแคบมันดูแคบอย่างนี้
กระจายกระจายนั่นเจอปุ่ม
Wow.
กลัวนะ
มาละ
อ้าว
เสียงทางไหนอะ
ข้างหน้าวะ
โอ้ย
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
อุ้ยไปแล้วนะ
แอบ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 
ไอ้หลายอันมาเธอเธอจะรอดหรือเปล่า ฉันสามเป็นไงล่ะมาเริ่มเลย
มาอยู่ฉัน
โอเคลูกๆเลย
ฉันเห็นเธอ
ใจเธอ
ใช่
มา
ตรงฉันไม่มีนะ เราสามารถวิ่งหลบความห้องได้นะอย่างเงี้ย
ไม่มีเลย
ตัวอือตาย
นี่ไง
เธอจะได้อะไรมา
มาเปิดเลยเปิดเลย
ตาย ฉันฉันหาประตูแป๊บนึงฉันจะ
ไปแล้ว สีเหลืองมาแล้ว
โอ้ฉันตาย
ฮะ
ฉันตกลงไปโดนในตู้เดิมที่ข้างโรงพยาบาลนะ
สีเหลืองมาแล้ว
โอเค
โอ้โห ไปสีแดง
น่ากลัวมากสีแดงสีแดงมันต้องยากแน่เลย
อุ้ย โอ้โหมันอยู่ใกล้มากอะ
ส่องไฟได้ปะอยากเห็นมันเป็นแบบไหนอะ โอ้โหแล้วมันโล่งโจ้งเลยอะมันเห็นเราแน่เลย
ใช่ มันเป็นแบบเดิมว่าเธอหาตัวเลข
มันหารหัสนะ หนึ่งเก้าแปด
เจ็ดเก้าเก้าแต่แต่ว่ามันเปิดตรงไหนอะ
ฉันเห็นฉันอยู่กับที่เปิดรหัส
อุ้ยมันวิ่งมาหาฉันอะ
หนึ่ง
มันจะ
เออรหัสเธอคืออะไร เออยังไม่ทันกดกำลังจะกดสตาร์ทเลยมันมันมันแห้ก่อน ฉันอยู่ข้างนอกแบบ
เรารอดไหม
ได้ได้ได้ มามามาชม
หนึ่งเก้า ห้าหนึ่งเก้าแปดเอง
ยังยังเราฉันตายก่อน ตายแล้วทางตัน
ไปแล้วเจ็ดเจ็ด
สองหนึ่งเจ็ด แต่ตรงนี้มันทางตันเอือ ฉันตายแล้ว สองหนึ่งเจ็ด
เก้า ว้าย
เอือ
ไอ้
วิ่ง
รอดคืออะไรนะ
ไม่เคยไปตรงนี้เลยหนึ่งเก้าแปดมีไหม เธอเจอรหัสอะไรบ้าง
ไม่ไม่เก้า อยู่ไหน
หนึ่งเก้าแปดไม่มีอ๋อโอ้ตายละตายละ
โอ้ ย
อืม อือหือ
ฉันเห็นเธอวิ่งก่อนที่ฉันตาย
ฉันเห็น ฉันเห็น มันอยู่กับฉัน มันอยู่กับฉัน มันอยู่จุดเกิด
โอ้ มันจะเจอขอบคุณมาก ฉันรอให้อะ
เก้าสองสาม
เออ ฉันวิ่งไม่ทันอ่ะ เก้าสองสามเธอเก้าสองสาม ไปแล้ว
ได้ได้ได้แล้ว ได้
คริสตัลอ่ะ
คิตเตอร์มีคิตเตอร์ด้วยเหรอ
ต้องเอาคริสตัลกลับมา คริสตัลอยู่ไหน
จุดเกิดแล้ว จริงเหรอเออตาย อยู่ที่เก้าสองสามจริงเหรอ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้อยู่ในห้องนี้ปะ
ใช่ใช่ห้องนั้นมันไม่มีตอนแรกอะ
มุด
听好多遍，小情歌都没得我们甜。咖啡这加菲的甜甜圈，咖啡喝光了换你选。